เพื่อไทยเดินเกมเร็ว บิ๊กแมวสั่งเพื่อไทยให้เดินเกมเร็วเพื่อรักษาอำนาจไว้กับพรรคเพื่อไทยให้ได้นั่นคือต้องเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้กับพรรคเพื่อไทยให้ได้ มีการเตรียมการจะให้มีการประชุม สภาผู้แทนราษฎรในวันศุกร์นี้และจะมีการเสนอให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันศุกร์นี้เลยเพราะ เชื่อแน่ว่าถ้าเลยวันศุกร์นี้ไปและยังไม่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีโอกาสที่แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือชัยเกษมหมดสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ดังนั้นต้องรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาไว้กับพรรคเพื่อไทยก่อน ต้องจับตาดูว่าสามขั้วการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยและขั้วที่สามก็คือพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์สามขั้วนี้จะร่วมเล่นเกมกับพรรคเพื่อไทยโหวตเลือกอุ๊งอิ๊งหรือชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีในวันศุกร์นี้หรือไม่ ถ้า สามขั้วนี้ไม่เล่นด้วยขั้วพลังประชารัฐขั้ว ภูมิใจไทยไม่เล่นด้วยโอกาสที่จะได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยก็ปิดฉาก จับตาดูขั้วที่มีสสมากเป็นลำดับสองนั่นคือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์สสกลุ่มนี้มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าเสียงหนึ่งร้อยห้าคะแนนจะยอมสนับสนุน เพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือจะดำเนินการตั้งกวนของตัวเองให้เป็นนายกรัฐมนตรีน่าจับตามองมากครับว่าวันศุกร์นี้เราจะได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่